ตลอด 7 ปีของแฮร์รี่ที่ฮอกวอตส์คืนฮาโลวีนเป็นคืนที่น่าจดจำเสมอ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น ในแบบที่เขาไม่อยากจะจดจำสักเท่าไหร่ คลิปนี้แอดและบ่นหนัง ขอส่งท้ายฮาโลวีนปีนี้ กับเรื่องราวคืนฮาโลวีนที่ฮอกวอตส์แต่ก่อนที่จะไปดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คืนฮาโลวีนที่ฮอกวอตส์โดยปกติฮอกวอตส์จะจัดงานเลี้ยงคืนฮาโลวีนทุกวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปี ห้องโถงใหญ่จะประดับประดาด้วยตะเกียงฟักทองยักษ์ของแฮกริดและของตกแต่งธีมฮาโลวีนมากมาย พอถึงเช้าวันฮาโลวีน นักเรียนทุกคนจะได้กลิ่นฟักทองอบหอมฉุยลอยมาตามระเบียงทางเดิน แล้วพอหมดคาบเรียน นักเรียนทุกคนจะรีบตรงมาที่ห้องโถงใหญ่ มันเป็นวันที่ทุกคนตั้งตารอคอยไม่แพ้คริสต์มาส เพราะนอกจากบรรยากาศที่แสนจะครึกครื้นแล้ว จานทองขัดมันวับบนโต๊ะจะเต็มไปด้วยอาหารแสนน่าทานมากมาย ที่ส่งตรงมาจากห้องครัวฮอกวอตส์เช่นเดียวกับงานเลี้ยงวันเปิดเทอม ไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งอบ แอปเปิลสด ลูกกวาดยักษ์ เค้กแครอท ฟักทองอบ อาหารคาวต่างๆ และขนมหวานหลากสีละลานตาเต็มไปหมด แต่สิ่งที่ต่างไปจากงานเลี้ยงวันเปิดเทอม ก็คือบรรยากาศแสนกุ๊กกูที่เด็กมักเกิลคนไหนก็ไม่น่าจะเคยได้สัมผัส ฝูงค้างคาวตัวเป็นๆนับพันตัว จะโผล่ออกมาจากผนังและเพดาน พวกมันจะบินโฉบฉวัดเฉวียนอยู่เหนือโต๊ะอาหารเหมือนกับกลุ่มเมฆสีดำ แต่ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดก็คือการแสดงในตอนท้ายของบรรดาผีฮอกวอตส์ พวกเขาจะลอยละล่องออกมาจากกำแพงเป็นขบวน บางปีก็จะมีการแสดงเต้นรำของผีโครงกระดูก เมื่อวันฮาโลวีนมาถึง นักเรียนทั้งโรงเรียนต่างรอคอยงานเลี้ยงวันฮาโลวีนอย่างมีความสุข ห้องโถงใหญ่ตกแต่งเหมือนทุกปีด้วยค้างคาวเป็นๆ ฟักทองลูกมหึมาของแฮกริดถูกคว้านไส้ออกเพื่อทำเป็นตะเกียงขนาดมโหฬารที่ผู้ชาย3คนเข้าไปนั่งได้สบายๆ แล้วยังมีข่าวลือว่าดัมเบิลดอร์จองคณะโครงกระดูกเต้นระบำมาแสดงในคืนนี้ด้วย ห้องแห่งความลับบทที่ 8 งานเลี้ยงวันตาย แต่คืนฮาโลวีนของแฮร์รี่ที่ฮอกวอตส์ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยเรื่องน่าตื่นเต้นซะส่วนใหญ่ เริ่มต้นด้วยฮาโลวีนแรกของเขาในปี 1991 หลังจากที่รอนล้อเลียนเฮอร์ไมโอนี่ในชั้นเรียนวิชาคาถาของศาสตราจารย์ฟลิตวิกจนเธอได้ยินและแอบไปร้องไห้ในห้องน้ำหญิงคนเดียว ในระหว่างที่ทุกคนกำลังเอร็ดอร่อยกับอาหารบนโต๊ะ งานเลี้ยงฮาโลวีนก็ถูกขัดจังหวะโดยศาสตราจารย์ควีเรล เขาวิ่งถลาเข้ามาในห้องโถงด้วยใบหน้าที่ตกใจสุดขีดก่อนที่จะตะโกนบอกกับคนทั้งโรงเรียนว่ามีโทรภูเขาหลุดออกมาจากคุกใต้ดิน จากนั้นเขาก็ทรุดฮวบลงกับพื้นสลบคาที่ไป แต่ความเป็นจริงแล้วไม่มีใครรู้เลยว่าควีเรลนั่นเองที่เป็นคนปล่อยโทรภูเขาออกมาเดินเตร็ดเตร่ตามคำสั่งของลอร์ดโวลเดอมอร์ซึ่งมันเป็นแผนเบี่ยงเบนความสนใจนักเรียนและบรรดาอาจารย์ เพื่อที่เขาจะได้ขโมยศิลาอาถรรพ์ได้อย่างสะดวก ดัมเบิลดอร์สั่งให้พรีเฟกของบ้านแต่ละหลังเดินนำนักเรียนกลับไปที่หอนอนบ้านของตัวเอง ส่วนเขาและอาจารย์ที่เหลือจะออกตามล่าโทร ในตอนนั้นเองที่แฮร์รี่นึกขึ้นได้ว่าเฮอร์ไมโอนี่ไม่รู้เรื่องนี้ เธอยังอยู่ที่ห้องน้ำหญิงคนเดียว แฮร์รี่กับรอนก็เลยแอบหนีออกจากขบวนนักเรียนปีหนึ่งและรีบวิ่งไปช่วยเฮอร์ไมโอนี่ที่กำลังจะโดนโทรภูเขายักษ์โจมตี หลังผ่านศึกโทรภูเขามาได้ ทั้งสามก็กลับมาที่ห้องนั่งเล่นรวม ที่ตอนนี้เต็มไปด้วยเสียงจอกแจ๊กจอแจ และอาหารกองมหึมาที่ถูกส่งมาห้องนั่งเล่น ถึงแม้ฮาโลวีนแรกของทั้งสามที่ฮอกวอตส์จะเต็มไปด้วยเรื่องน่าตื่นเต้น แต่อย่างน้อยเหตุการณ์ที่ห้องน้ำหญิงกับโทรภูเขา ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่กลายเป็นเพื่อนรักกันนับตั้งแต่นั้น ช่วงขณะหนึ่งที่ทุกคนต่างเงียบและรู้สึกขัดเขิน แล้วทั้งสามก็พูดว่า ขอบใจ โดยไม่มีใครมองหน้าใคร แล้วรีบหยิบจานอาหารมา แต่จากนาทีนั้นเองเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ก็กลายเป็นเพื่อนของพวกเขา มีเรื่องบางเรื่องที่เมื่อเราทำร่วมกัน แล้วจะลงเอยด้วยการถูกชะตากันไป การจัดการโทรภูเขาสูง 3 เมตรครึ่งก็เป็นเรื่องหนึ่ง ศิลาอาถรรพ์บทที่ 10 ฮาโลวีน
It's my fault, Professor McGonagall.
ฮาโลวีนปี 1992 เป็นอีกปีที่น่าตื่นเต้นของแฮร์รี่ เพราะเขาดันไปรับปากว่าจะไปงานเลี้ยงฉลองครบรอบวันตาย 500 ปีของเซอร์นิโคลัส หรือนิกหัวเกือบขาด ซึ่งมันตรงกับวันที่นักเรียนทุกคนกำลังเฉลิมฉลองคืนฮาโลวีนอยู่ที่ห้องโถงใหญ่ พอเขามารู้ทีหลังว่าดัมเบิลดอร์ได้จองคณะโครงกระดูกเต้นระบำมาแสดงในคืนนี้ด้วย เขาก็ยิ่งรู้สึกเสียใจและเสียดายที่ด่วนรับปากนิกหัวเกือบขาดไปแบบนั้น ในขณะที่คนอื่นสนุกสนานอยู่ที่ห้องโถงใหญ่ แฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่กลับต้องเจอกับบรรดาผีนับร้อยที่มาร่วมงานเลี้ยงวันตายของเซอร์นิโคลัส แถมอาหารในงานเลี้ยงก็เต็มไปด้วยของบูดเน่า ที่พวกเขาไม่สามารถจะกินเข้าไปได้เลยสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปลาเน่า เค้กไหม้ดำปี๋ แฮงกิสที่มีหนอนชอนไชและเนยแข็งก้อนใหญ่ที่มีราขึ้น ที่สำคัญในคืนเดียวกันนั้นเอง ทายาทสลิธีรินก็ได้ปล่อยบาซิลิสออกมาโจมตี และเหยื่อรายแรกของมันก็คือคุณนายนอริส ภารโรงฟิลช์เชื่อว่าแฮร์รี่เป็นคนทำร้ายแมวของเขา เพราะเขาไม่เห็นแฮร์รี่กับเพื่อนทั้งสองในงานเลี้ยงฮาโลวีน ส่วนสเนปก็ตั้งข้อสังเกตว่าพอตเตอร์และเพื่อนๆ อาจบังเอิญมาอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นทำไมพวกเขาถึงมาเดินเตร่อยู่ระเบียงทางเดิน ทำไมถึงไม่อยู่ในงานเลี้ยงวันฮาโลวีน ทั้ง 3 คนก็เลยรีบอธิบายเรื่องงานเลี้ยงวันตายของนิกหัวเกือบขาดให้กับอาจารย์ทุกคนฟัง แต่ไม่ได้บอกเรื่องที่แฮร์รี่ได้ยินเสียงสุดสยองของบาซิลิส ดัมเบิลดอร์จ้องมองแฮร์รี่อย่างพินิจพิเคราะห์ และเขาก็ลงความเห็นว่าทั้งสามยังถือว่าบริสุทธิ์จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าผิดจริง สุดท้ายวันฮาโลวีนปีที่ 2 ของแฮร์รี่และเพื่อนๆ ก็จบลงด้วยเสียงท้องร้องลั่นของรอน เพราะพวกเขาไม่ได้ทานอะไรเลยในคืนนั้น ฮาโลวีนปี 3 ของแฮร์รี่ค่อนข้างน่าเบื่อ ไม่ใช่เพราะงานเลี้ยงไม่สนุก แต่มันเป็นเพราะเพื่อนๆคนอื่นได้ไปเที่ยวฮอกสมีดแต่มีเขาคนเดียวที่ต้องอยู่โยงรอให้ทุกคนกลับมาร่วมงานเลี้ยง พอถึงเวลางานเลี้ยงเริ่ม ทั้งหมดก็ตรงไปที่ห้องโถงใหญ่ ซึ่งตอนนี้ถูกตกแต่งอย่างสวยงาม ด้วยฟักทองปักเทียนไขนับร้อยนับพัน ฝูงค้างคาวกระพือปีกพึบพับไปมา และกระดาษสายรุ้งสีส้มสดลอยตัวเอื่อยๆอยู่บนเพดานทำให้ดูเหมือนท้องฟ้ายามมีพายุ อาหารในงานเลี้ยงปีนี้อร่อยเหมือนเดิม ขณะที่ว่ารอนกับเฮอร์ไมโอนี่ที่น่าจะอิ่มมาจากฮอกสมีดถึงกับต้องเติมอาหารรอบสอง ส่วนการแสดงปิดท้ายของปีนี้คือการลอยละล่องของบรรดาผีฮอกวอตส์แต่ปีนี้พิเศษหน่อย เพราะนิกหัวเกือบขาด เขาได้นำการแสดงฉากที่เขาถูกตัดหัว มาโชว์ให้ทุกคนได้ดู ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะประสบความสำเร็จซะด้วย ทุกอย่างเหมือนจะเป็นฮาโลวีนที่ราบรื่นที่สุด หากแต่ว่าหลังงานเลี้ยง ตอนที่ทุกคนกำลังเดินกลับไปที่ห้องนั่งเล่นรวมซีเรียสแบล็กซึ่งสถานะของเขาในตอนนั้นคือนักโทษผู้บ้าคลั่งที่แหกคุกอัสคาบันออกมาได้ เขาบุกมาที่ฮอกวอตส์ในคืนฮาโลวีน และพยายามเข้าไปในห้องนั่งเล่นกริฟฟินดอร์เพื่อตามล่าสแคบเบอร์ แต่สุภาพสตรีอ้วนไม่ยอมให้เขาเข้าไปข้างในซีเรียสก็เลยกรีดรูปเธอจนขาดกระจุย 3 ปีติดต่อกันสำหรับคืนฮาโลวีนอันน่าเร้าใจของแฮร์รี่ ปีนี้พิเศษหน่อย เพราะเขากับเพื่อนนักเรียนที่เหลือนับร้อย ต้องมานอนอัดกันอยู่ในห้องโถงใหญ่ ตามคำสั่งของดัมเบิลดอร์ จริงสิ พวกเธอคงต้องการ เขาเพียงโบกไม้กายสิทธิ์เพียงครั้งเดียว โต๊ะยาวก็บินหวือไปอยู่มุมห้อง และพับขึ้นพิงกำแพงเอง โบกอีกครั้ง ถุงนอนนุ่มๆ สีม่วงนับร้อยถุงก็วางอยู่ทั่วพื้นห้อง หลับให้สบายนะ ดัมเบิลดอร์พูด นักโทษแห่งอัสคาบัน บทที่ 9 พ่ายแพ้ต่อกริม
What about Potter? Should he be warned?
Perhaps, but for now, let him sleep.
ฮาโลวีนปี 4 เป็นปีที่พิเศษ และเช่นเคย เป็นปีที่น่าจดจำของแฮร์รี่อีกแล้ว เพราะปีนี้นอกจากงานเลี้ยงฮาโลวีนที่มีอาหารแสนอร่อย พวกเขาก็ได้พบเจอกับเพื่อนใหม่จากสถาบันเวทมนต์อีก 2 โรงเรียน ซึ่งหลังจากที่ทุกคนทานอาหารเสร็จ ก็จะเป็นเวลาของพิธีคัดเลือกตัวแทนทั้ง 3 จาก 3 โรงเรียนเวทมนต์ฮอกวอตส์ โบบาตง และเดิมสแตรงสำหรับการประลองเวทไตรภาคีที่ถูกจัดขึ้นที่ฮอกวอตส์ แฮร์รี่ผู้ที่ตื่นเต้นทุกครั้งเมื่อเปลวไฟของถ้วยอัคนีเปลี่ยนจากสีขาวอมฟ้าเป็นสีแดง แล้วส่งกระดาษที่มีรอยฉีกขาดพุ่งออกมา พร้อมกับรายชื่อของตัวแทนครบ 3 คน ซึ่งก็ได้แก่วิกเตอร์ครัมตัวแทนจากเดิมสแตรงเฟลอร์เดลากูตัวแทนจากโบบาตง และเซดริกดิกกอรีตัวแทนจากฮอกวอตส์ค่ำคืนฮาโลวีนเหมือนจะจบลงด้วยความยินดีปรีดาของทั้ง 3 โรงเรียน เพราะแต่ละโรงเรียนก็ได้ตัวแทนที่เหมาะสม จนกระทั่งเปลวไฟถ้วยอัคนีเปลี่ยนเป็นสีแดงอีกครั้งเป็นครั้งที่ 4 มันได้ส่งเศษกระดาษพุ่งออกมาพร้อมกับชื่อตัวแทนคนที่ 4 นั่นก็คือ HarryPotter ก็ยังคงเป็นคืนฮาโลวีนที่น่าจดจำเหลือเกินของแฮร์รี่
Harry Potter!
ฮาโลวีนปี 5 กับปี 6 เป็นฮาโลวีนที่ค่อนข้างน่าเบื่อ ปี 5 เป็นปีที่ฮอกวอตส์ถูกควบคุมโดยปลัดกระทรวงอาวุโสโดโรเรส เจน อัมบริดจ์ดังนั้นคืนฮาโลวีนจึงไม่มีความพิเศษอะไรเลย การประดับตกแต่งห้องโถงใหญ่ก็แสนน่าเบื่อ เป็นงานเลี้ยงที่จืดชืด นักเรียนทุกคนลงความเห็นว่านอนเล่นอยู่ห้องนั่งเล่นรวมยังสนุกซะกว่า ส่วนฮาโลวีนปี 6 เป็นปีที่เรียบง่าย งานเลี้ยงถูกจัดขึ้นเหมือนปกติ ไม่มีอะไรโดดเด่น มันเป็นปีที่แฮร์รี่ให้ความสนใจกับภารกิจสลักฮอร์นที่ดัมเบิลดอร์มอบหมาย และการท่องไปในความทรงจำเกี่ยวกับอดีตของโวลเดอมอร์เป็นอะไรที่น่าสนใจมากกว่า ส่วนฮาโลวีนปี 7 เป็นปีที่แฮร์รี่และเพื่อนอีก2คนไม่ได้อยู่ที่ฮอกวอตส์ แต่ก็เดาว่าฮาโลวีนปี 7 ที่ฮอกวอตส์น่าจะหดหู่อยู่พอสมควร เพราะเป็นปีที่สเนปเป็นอาจารย์ใหญ่ และกิจกรรมส่วนใหญ่ถูกควบคุมอย่างเข้มงวด โดยสองพี่น้องผู้เสพความตายแคโร และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของวันฮาโลวีนที่ฮอกวอตส์ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะ Super Thanks ก็ยินดีนะครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย